กรอก sg arrival card ในมือถือทำยังไงไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นทุกคนไปโหลดแอปนี้มาก่อนนะคะ ได้แล้วคลิกเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ไปกดตรง foreign visitor นั่นเองค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีให้เลือกว่าจะเดินทางแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่มค่ะ ถ้าไปแบบเดี่ยวนะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้กด add submission ได้เลยนะคะ ตรงด้านล่างค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ให้กด add profile ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นรายละเอียดในพาสปอร์ตนะคะ ทุกคนสามารถกดตรงนี้เพื่อสแกนพาสปอร์ตได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องพิมพ์ค่ะ หรือถ้าใครจะพิมพ์เองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะสำคัญที่ว่าพิมพ์ถูกต้องไหมแค่นั้นเอง ส่วนใครเลือกสแกนพาสปอร์ตนะคะ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูค่ะ ข้อมูลก็จะถูกดึงมาทันทีค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ให้ตรวจสอบตรงปีเกิดนะคะ แล้วก็ปีที่พาสปอร์ตเราหมดอายุดีๆนะคะ ส่วนนี้เนี่ยจะเพี้ยนอยู่หน่อยๆค่ะ ก็แก้ไขให้ถูกต้องเลยค่ะ อีกจุดหนึ่งก็คือสถานที่เกิดนะคะ ตรงนี้เขาจะยังไม่ใส่ให้นะคะทุกคน ให้คลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์ ที เอช เอ ไอ แล้วมันก็จะขึ้น Thailand นะคะ ก็เลือกได้เลย ตรงนี้นะคะก็อย่าลืมแก้ปีที่หมดอายุของพาสปอร์ตด้วยนะคะ ก็พิมพ์เป็นปีคริสต์ศักราชให้ถูกต้องค่ะ ตามที่ปรากฏในพาสปอร์ตเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมตรวจสอบข้อมูลดีๆนะคะ ในส่วนชื่อนามสกุลเนี่ยนะคะ ใครจะเอาชื่อนำหน้าแล้วตามด้วยนามสกุล หรือว่าจะเอานามสกุลขึ้นก่อนแล้วตามด้วยชื่อ ก็ไม่มีปัญหานะคะทุกคน เสร็จแล้วกด next นะคะ ต่อไปจะเป็นรายละเอียดการติดต่อค่ะ ช่องแรกนะคะจะเป็นสถานที่พำนักของเรานะคะ ก็คือจังหวัดของเรานั่นเองค่ะคลิกเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วให้พิมพ์ตรงช่องค้นหาว่า Thailand ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมานะคะ จะบอกว่าตรงนี้เนี่ยจะขึ้นจังหวัดไม่ครบนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีชื่อจังหวัดปรากฏในนี้นะคะ ให้ไปคลิกที่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ Thailand นะคะ แล้วก็ others in Thailand แต่ถ้าใครมาจากจังหวัดที่มีในระบบอยู่แล้วนะคะ ก็คลิกเลือกได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรหัสประเทศนะคะ ให้พิมพ์บวกหกหกได้เลยค่ะ ช่องต่อไปนะคะ ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะไม่ต้องใส่เลขศูนย์ด้านหน้าค่ะ ต่อไปให้พิมพ์เหมือนเดิมอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นบวกหกหกนะคะ แล้วก็ตามด้วยเบอร์มือถือที่ใส่ไปเมื่อกี้ค่ะ เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วช่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการกรอกอีเมลนะคะ ต้องย้ำว่าอีเมลนี้เนี่ยนะคะ จะต้องใช้งานได้จริงค่ะ เพราะว่าทาง ICA เนี่ยเขาจะส่งอีเมลไปที่อีเมลที่คุณแจ้งไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ไม่ต้องตกใจนะคะ เน้นว่าให้พิมพ์ถูกต้องก็พอ เสร็จแล้วนะคะ พิมพ์อีเมลเดิม confirm ไปอีกรอบนึงค่ะ พิมพ์ให้ถูกต้องเหมือนที่พิมพ์ครั้งแรกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อผลประโยชน์ของทุกคนเองนะคะ เมื่อตรวจสอบจนแน่ใจแล้วนะคะ ก็ให้กด next ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้กดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปกรอกข้อมูลส่วนต่อไปค่ะ ส่วนต่อไปจะเป็นข้อมูลการเดินทางนะคะ ช่องแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่เราเดินทางไปถึงสิงคโปร์นั่นเองค่ะ กดรูปปฏิทินนะคะ แล้วก็เลือกวันได้เลย ส่วนช่องด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นวันที่เราเดินทางออกจากประเทศสิงคโปร์นั่นเองค่ะ กดปฏิทินแล้วก็เลือกวันที่เดินทางกลับได้เลยค่ะ ได้แล้วอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วกด next ค่ะ ช่องนี้นะคะเขาก็จะถามเราว่าเราเดินทางด้วยวิธีไหนนะคะ ให้ทุกคนคลิกไปตรงลูกศรได้เลยค่ะ ถ้าเราเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ ให้คลิกที่คำว่า Air ได้เลยค่ะ พอเราติ๊กที่คำว่า Air แล้วเนี่ยนะคะ ช่องข้างล่างเขาก็จะถามว่าเป็นเครื่องบินประเภทไหนค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ติ๊กตรงลูกศรค่ะ ถ้าเราไม่ได้บินโดยเครื่องบินส่วนตัวนะคะ แต่ไปกับสายการบินพาณิชย์นะคะ ให้กดช่องแรกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราใส่รหัสเที่ยวบินค่ะ ทุกคนก็คลิกตรงลูกศรอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็ดูในใบจองตั๋วเครื่องบินได้เลยนะคะ ว่าเราไปกับสายการบินอะไร รหัสอะไรค่ะ พิมพ์ที่ช่องค้นหานะคะ แล้วก็กดเลือกได้เลยค่ะ ช่องต่อไปนะคะ ก็ใส่หมายเลขเที่ยวบินได้เลยค่ะ ตามที่ปรากฏในตั๋วที่เราซื้อค่ะ เรียบร้อยแล้วกด next นะคะ ต่อไปจะเป็นการใส่รายละเอียดโรงแรมที่เราจะพักในสิงคโปร์ค่ะ ตรงนี้ให้ทุกคนกดตรงลูกศรนะคะ เพื่อเลือกประเภทของที่พักค่ะ ใครที่จองโรงแรมไว้นะคะ ก็เลือกที่ hotel ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องด้านล่างนี้นะคะ เขาก็จะให้ใส่ชื่อโรงแรมที่เราจองไว้ในสิงคโปร์ค่ะ ก็ค้นหาแล้วก็เลือกได้เลยค่ะ ถ้าโรงแรมที่เราจองไว้ไม่มีในระบบนะคะ ให้คลิกคำว่า others ค่ะ แล้วก็จะมีช่องให้เราใส่ชื่อโรงแรมค่ะ เสร็จแล้วกด next เหมือนเดิมเลยนะคะ ต่อไปเขาก็จะถามเราว่าเมืองล่าสุดที่เราอยู่ก่อนที่จะบินมาสิงคโปร์เนี่ยนะคะ คือเมืองอะไรนะคะ ตรงนี้ให้เราเลือก Bangkok ได้เลยนะคะทุกคน พอได้แล้วนะคะ ช่องด้านล่างนี้นะคะ เขาก็จะถามว่าหลังจากที่ออกจากสิงคโปร์เนี่ยนะคะ จะไปเมืองไหนต่อนะคะ ตรงนี้นะคะเราติ๊กตรงคำว่า same as last city ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราต้องกลับกรุงเทพเหมือนเดิมค่ะ ได้แล้วก็กด next ได้เลยค่ะ ต่อไปตรงนี้นะคะ เขาก็จะถามว่าเคยใช้พาสปอร์ตด้วยชื่ออื่นเข้าประเทศสิงคโปร์มาก่อนหรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่มีประวัติเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้กด no ได้เลย ส่วนด้านล่างจะถามสุขภาพนะคะว่าเรามีไข้ เราไอ เราหายใจไม่สะดวก ปวดหัว หรือว่าอาเจียนหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เนี่ยให้กด no ค่ะ ช่องต่อไปค่ะ เขาก็จะถามว่าเคยไปประเทศที่อยู่ใน list นี้หรือไม่นะคะ อันนี้ให้ตอบ no ค่ะ เสร็จแล้วกด next เลยนะคะ แล้วก็ให้คลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็คลิกตรง next ได้เลยค่ะ และพอถึงหน้านี้นะคะ ก็ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ เพื่อยอมรับได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กด submit ได้เลยค่ะ พอถึงตรงนี้นะคะ จะมีโค้ดขึ้นมานะคะ ให้เราใส่ตัวเลขตามที่ปรากฏเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กด verify ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสามารถกดตรงนี้เพื่อดูบาร์โค้ดได้เลยนะคะ ทำเสร็จแล้วทุกคนจะได้บาร์โค้ดแบบนี้มาเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีข้อความส่งไปที่อีเมลที่เราแจ้งไว้ค่ะ ก็เป็นอันสิ้นสุดกระบวนการกรอก sg arrival card แล้วนะคะ สำหรับใครที่จะไปเที่ยวสิงคโปร์นะคะ ก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ